สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม อ้าวคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นชุด ที่ตื่นเต้นแล้วนะครับวัดใจบนชุดเดียวนะครับผมชุด วัดใจเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาวัดใจเม็ดเดียวของผมอัดอัดไปที่ เจ็ดเก้า สี่อ่าสี่ไม่มาก็บอกแล้วว่าวัดใจจริงๆเพราะสี่ไม่มาหลักหน่วยตั้งนานแล้ว <laughs> แต่ผมเน้นที่สุดก็คือมีเก้ามีเจ็ดมาแน่ๆเก้า เจ็ดชุดสองตัวผมจัดให้ ตรงเป๊ะเลยนะครับเก้า เจ็ดตรงๆนะครับชุดสองตัว สามตัวไม่แตกนะครับงวดที่ผ่านมา อ่ะมาดูคลิปนี้ก็แล้วกันหลังจากที่เมื่อวานผม สรุปให้ สรุปให้ไปนะครับผมก็จะเป็นชุด นี้ชุดนี้ ก็เป็นสรุปชุดสองตัวบน แล้วก็สามตัวบนให้นะครับ อ่าหลักร้อยผมวางไปที่ศูนย์กับเก้าแล้วก็สิบก็คือมีสองกับเจ็ดนะครับ หลักหน่วยหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด ห้าตัวนะครับหลักหน่วยรอบนี้ รอบที่แล้วผมชนแล้วได้ แค่สามตัวแต่ว่ารอบนี้ตัวชน ก็คือหนึ่ง สาม สี่ ห้าเลขเจ็ดผมเพิ่มขึ้นมาเพราะว่า หนึ่ง สาม สี่ ห้าหลักหน่วยรอบนี้ผม หลักหน่วยผมมองดูแล้วมัน มันไม่สวยเท่าไหร่แต่ที่สวยที่สุดก็น่าจะเป็นเลขหนึ่ง อ่าที่ผมจับให้นะครับผมเมื่อวาน ผมจับชุดสามตัวให้ไปแล้วก็ ตัวเน้นผมวงกลมให้เรียบร้อยแล้วนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งแล้วก็เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ดนะครับ ส่วนชุดสองตัวบนเนาะ ก็จะเป็นชุดนี้สอง หนึ่ง สอง เจ็ดที่เด่น นะครับสอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามที่เด่น นะรอบนี้ สองตัวล่างก็วางไปที่ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ก็มาจากชุด เก้าชุดที่เข้าล่างตรงนะครับ เข้าล่างตรงมา เข้าล่างตรงมาสามงวดนะรอบนี้ผมมองไปที่เลขสี่ นะศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ไม่มีหก สี่ถ้ามีหก สี่ผมจะจับหก สี่ให้นะเนี่ยล่างนะ <laughs> เพราะว่ามันชอบออกนะครับวันเสาร์หก สี่มาบ่อยมากเลยเกินแต่ไม่มี เออแต่ไม่มีผมก็เลยเน้นสอง สี่ให้ ว่าหนึ่ง สี่เพิ่งออกไปนะครับก็จะเด่นสอง สี่คิดว่าน่าจะเป็นสอง สี่นะ นะผมเน้นให้ก็คือสอง สี่วงกลมไว้เรียบร้อยตัวล่างนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูชุด วัดใจดีกว่านะครับผมวัดใจชุดเดียวจะได้เสียว <laughs> เออวัดใจบนชุดเดียว ชุดนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ อ่ะชุดเต็ม ชุดเต็มไปย้อนดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ชุดสามตัวบน <coughs> วัดใจบนชุดนี้ ผมตัดสินใจนานมากเลยว่าจะ วัดใจชุดนี้ให้หรือเปล่านะบางคนก็บอกเป็นเลขดับเลขไม่สวยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรผมทำไปตามสูตรนะครับ ก็คือสูตรมาได้แบบนี้เราก็ต้องจัดไปเหมือนงวดที่ผ่านมาเก้าเจ็ดบางคนบอกไม่ชอบ นะครับ <laughs> ไม่ชอบไม่สวยก็คือ เลขดับ <laughs> ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเลขดับผมไม่เอามาพิจารณานะครับผม รอบนี้เลขดับก็อาจจะตรงเลขเด่น อืม ยึดเลขเด่น อ่า สังเกตว่า รอบนี้ผมไม่นำดับมาเลยเหมือนงวดที่ผ่านมาผมก็นำไม่นำดับมาให้ดูมาพิจารณานะครับ เพราะว่าดับรอบนั้นพาเรา พลาดงวดที่ออกเก้าศูนย์อืมผมให้ดับเก้า เก้า <coughs> ดับทุกหลัก ดันมาเกือบทุกหลักดีไม่มันเออมันไม่มาเก้าเก้าเก้าเลยคือดับสนิทเลยงั้นผม <laughs> แอดดับสนิทเลยนะครับเก้าเก้าเก้าเข้ามาเก้าเก้าศูนย์ ผมให้ดับร้อยสิบหน่วยในรอบที่แล้ว คือจัดมาทั้งร้อยทั้งสิบแบบเย้ยเลยครับโอ้โห หลังจากนั้นมาผมก็เลยไม่นำเลขดับมาให้นะครับ เนาะเลขดับ <laughs> โอเคสูตรนี้เลยที่ผมนำมาพิจารณาเป็น สูตรแรกเลยนะครับว่าจะนำตัวไหนเป็นตัวเด่นจริงๆก็คือ สูตรวิ่งเงินแสนตัวเดียวของผมนะครับ รอบนี้ก็คือเลขเจ็ดนะครับ สถิติเขาเดินดีมากนะครับถ้าเข้างวดนี้ผมจะ สถาปนาเป็นวิ่งเงินล้านให้นะครับ <laughs> ขอเรียกวิ่งเงินแสนไปก่อนก็แล้วกันนะ เออ บนตัวเดียวเนี่ย สิบหน่วยด้วยนะครับไม่ใช่หลักร้อยด้วยนะมาเนี่ย นะครับหกงวดติดนี่คือสิบหน่วย นะได้สองได้หกได้ห้าได้ศูนย์ได้เก้าล่าสุดคือเก้าเนี่ยที่ผมฟันเก้าเจ็ดให้นะครับรอบนี้คือเจ็ดตัวเดียวนะครับจะมาหลักไหนระหว่างสิบกับหน่วยเนี่ย อ่าเอาสองตัวให้มันเข้าให้โดนก่อนนะครับผม สองตัวบนให้มันได้ก่อนนะ เดี๋ยวชุดสามตัวจะตามมาเอง อ้าวแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่ผมผมนำมาพิจารณาที่มันเดินดีนะครับก็คือนี่แหละ เจ็ดนะมีมีอยู่ในใจผมอยู่แล้วละเจ็ดนะครับ สิบบนรอบนี้นะครับก็ <coughs> เอาแค่ชุดเนี่ยเอาแค่สามสูตรมาจับเลยนะครับรอบนี้ สิบบนรอบนี้ก็คือเลขสองนะครับเลขสอง อีกสูตรหนึ่งดันได้เลขเจ็ดนะครับเนี่ยเนี่ยที่ผมวาวนนิดนึงถ้าเป็นเลข ถ้าเป็นเลขสองด้วยกันเนี่ยผมมั่นใจเลยนะแต่รอบนี้คือ สิบบนซึ่งสถิติเขา สถิติเขาก็เดินดีมาตลอดเลยนะครับสองสูตรนี้ แต่สามสูตรเลยนะครับผมไม่ได้ทักสูตรนี้ผมใช้ตัวชนแต่สูตรนี้คือเดียวเดียว สูตรนี้ผมใช้ตัว ชน นะครับ ตัวชน อ่านี่ ใช้ตัวชนอ่ะไม่ใช่อันนี้ผม ลงเกินนี่ตัวนี้ ปกติเขาจะชนกันนะครับ นะครับเนี่ยชนกัน เห็นปะ เนี่ย ศูนย์กับศูนย์ชน สี่กับสี่ชนแล้วก็มา ห้าก็ชนห้านะครับ เออ เลื่อนเลื่อนไม่ถึงหรือเปล่าอ่ะตรงนี้ นี่ ศูนย์กับศูนย์ แล้วก็สี่กับสี่ อ่ะห้ากับห้า แล้วก็มาเก้า เก้ากับเก้า นะครับผม ล่าสุดก็คือชนที่เลขเก้า นะ เลขเก้าฝั่งนี้เลขเก้ากับศูนย์ฝั่งนี้ชนกันได้ตัวเดียวเลขเก้าแต่รอบนี้ชนกันตัวเดียวหลักสิบของผมคือเลขสองซึ่งเลขสองบางคนก็บอกว่า ยังไม่เคยมาหลักสิบ ในปีนี้ทั้งปีอ่า ลุ้นปีนี้จะมาไหม <laughs> ลุ้นงวดนี้จะมาไหม นะครับผมก็ ปกติเขาชอบมา ถ้าใครไม่ชอบผมให้วางไปที่หลักหน่วยแทนนะครับผมก็คือไม่ต้องไปตัดทิ้ง เลขสอง เราต้องยึดตัวชนไว้ก่อนนะครับสอง ฝั่งนี้มีแค่สูตรเดียวก็คือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดกับแปด แต่เลขเจ็ดมันไปชนกับสูตรนี้ เลขเจ็ดไปชนกับอะไรเลขเจ็ดไปชนกับนี้อ่ะผมให้ดู เลขเจ็ดไปชนกับ นี่ครับไปชนกับวิ่งเงินแสนตัวเดียวถ้างั้นต้องจับมาครับเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดต้องดึงมานะครับ นะสังเกตดูว่าถ้ามาชน ชนปุ๊บเขาก็จะมานะครับอ่ะผมวางอย่างเงี้ยมอง ชัดมากกว่านะครับผม เจ็ดชนเจ็ดนะครับยึดเจ็ดนะครับเก้าชนกับเก้าอ่านี่หลักสิบศูนย์ศูนย์ไม่ชนเห็นปะศูนย์ไม่ชนมันออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่นี่ ห้ากับห้าชนอ้าวก็ออกห้าหนึ่งนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ อะไร หกมีเงินแสนได้หก สูตรนี้ได้อะไรได้สี่กับห้าดูสิครับสี่กับห้า ได้สี่กับห้าไม่ชนจับหกสี่หกห้าสี่หกห้าหก ออกสี่หกนี่เห็นปะ นะครับสูตรนี่คือ ไม่ต้องไปคิดมากเลยรอบนี้นะครับอ่าถ้าไม่ชนจับเลยนะครับถ้าไม่ชนคือจับประกบคู่เลยนี่ ศูนย์กับหนึ่งอันนี้ได้สองไม่ชนนะครับก็จับศูนย์ สอง หนึ่ง สองหรือสอง ศูนย์ สอง หนึ่งก็แล้วแต่ จะเอาหลักไหน เป็นหลักสิบนะครับ รอบนี้เขาชนนะครับคือคือถ้าชนแล้วมาการันตีการมาครับสองสูตรนี้สูตรหลักสิบกับสูตรวิ่งเงินแสนนะครับ นี่เทียบกันดู ถ้าชนแล้วมา อ่า รอบนี้ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับ ก็คือชนเลขเจ็ดเรายึดเจ็ดเลยตัวเดียวเลยนะครับเลขเจ็ดเลยนะครับ นี่เจ็ดมาแน่ๆนะครับ แล้วก็ ลองเปรียบเทียบกับสูตรนี้ดู อ่า สูตร ก็คือสูตรหลักสิบสองสูตรนะครับสูตรหลักสิบสองสูตรนะอันนี้มาเปรียบเปรียบเทียบกัน แต่ละสูตรให้ดูเลยนะครับผม นี่ผมจับแบบนี้ให้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเลื่อนดูนิดๆอ่ะจับตรงนี้ อ่าขอเลื่อนลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอดูหน้ากล้องนิดนึงกล้องผมชัดหรือเปล่า ตกขอบกันหรือเปล่าอธิบายไปจะตกขอบกันอีกนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้จะไกลนิดนึงผมวางกล้องแบบนี้ อ้าวนี่ วิ่งเงินแสน งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะครับวิ่งเงินแสนได้สอง ส่วนสูตรหลักสิบสองสูตรชนกันที่เก้ากับศูนย์นะครับเนี่ยเก้ากับศูนย์เขาไม่ เขาไม่ชนก็ออกที่ศูนย์สองนะครับจับชุดก็เก้าสองศูนย์สองนี่หลักสิบอยู่ฝั่งนี้ เก้าสองศูนย์สองก็ออกศูนย์สองเต็มๆนะครับ อันนี้ได้หกอ่าวิ่งเงินแสนของผมวิ่งเงินแสนผมได้หก หลักสิบสูตรนี้ได้สามชนกันได้สามกับสี่สองตัวสามกับสี่ จับคู่หลักสิบสามหกสี่หกมาที่สี่หกเต็มๆครับนี่ สี่สี่หกไปเลยอ่าถัดมานะครับ วิ่งเงินแสนได้ห้า อ่าหลักสิบได้ห้าชนกันที่ห้าก็จับห้าเลยออกห้าหนึ่ง นะครับถัดมานะครับวิ่งเงินแสนได้ศูนย์ สูตรหลักสิบได้เก้ากับศูนย์ ชนที่ศูนย์ ชนที่ศูนย์นะครับผม ชนที่ศูนย์แต่เก้าไม่ชน เขามาที่อะไรครับหลักสิบผมมาที่เลขเก้าครับเก้าศูนย์อ่าหลักศูนย์เลขศูนย์มาจริงๆนะครับเนี่ยตัวชนดูตัวชนเขาศูนย์กับศูนย์ก็มาแต่มาหลักหน่วยแทนนะครับตรงนี้ หลักหน่วย ออกเก้าศูนย์อ่าถ้าจับคู่กับเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่ออกเก้าศูนย์ตรงๆเลยครับ นะตามหลักเลยนะครับหลักสิบอยู่ฝั่งนี้ อ้าวถัดมานะครับถัดมาก็คือ งวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุด มีเงินแสนได้เก้า สิบบนชนตัวเดียวได้เก้าก็มาเก้าเจ็ดเต็มๆรอบนี้ก็คือ มีเงินแสนผมได้เจ็ดตัวเดียว แต่สูตรหลักสิบของผมชนที่สองตัวเดียวเหมือนกันอ่าไม่ชนจับคู่ได้เลย แต่หลักสิบตัวนี้มันชนที่เลขเจ็ดนะครับ เนาะหลักสิบ สูตรนี้ชนกันที่เลขเจ็ดนะนี่ สามสูตรเปรียบเทียบกัน หรือใครจะจับ เอาแปดเจ็ดสองหรือเปล่า <laughs> สามสูตรเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดมันหลักร้อยด้วยหรือเปล่าเออเอาสามตัวเนี่ยเอาสามสูตรมาจับเนี่ยได้ได้เลยนะครับชุดสามตัว ชุดสามตัวบนอ่าสังเกตได้ดีนี่วิ่งเงินแสนเจ็ด วางไว้เป็นหลักเลยเลขเจ็ดก็มาชนกับเลขหลักสิบทางนี้คือเลขเจ็ดนะครับงั้นเจ็ดมาตัวหนึ่งแน่ๆนะครับเจ็ดวางเจ็ดอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเลขสองเพราะสูตรนี้ก็เดินดีมาสองสูตรชน ที่เลขสอง ชนกันสองสูตรเราก็ต้องให้เครดิตสองกับเจ็ด นะครับสองกับเจ็ดยังไงก็ต้องมานะครับ ไม่ตัดทิ้งนะครับ <laughs> โอเค ผมอธิบายซะยืดยาวเดี๋ยวเราก็มาวัดใจชุดเดียวกันก่อนดีกว่า ผมวางไว้ให้เลยสองมีเจ็ดมีนี่อ่ะ สองกับเจ็ด นะครับ หลักหน่วย ทีนี้มาดูหลักหน่วยก่อนก่อนที่ผมจะสรุป หลักสิบผมได้แล้วล่ะสองกับเจ็ดนี่แหละ ดูก่อนว่าผมจะวัดใจอะไรเป็นหลักเดี๋ยวผมจะเลือกให้ระหว่างสองกับเจ็ด มาดูกันก่อนนะครับผม มาดู มาดูหลักหน่วยหน่วยผมผมจะยึดอะไรผมจะไม่เอาสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็คือมันเดินมา มันเดินมาน้อยกว่าไอ้สูตรหน่วยบนสเลเต สูตรหน่วยบนสเลเตของผมเดินยาวกว่าสูตรนี้สูตรนี้มันเพิ่งจะเดิน ก่อนหน้านั้นมันเคยเข้ามาหลักสิบแล้วเขาก็ ก่อนหน้านั้นผมยึดเป็นเรื่อยสิบหน่วย แต่ว่าน่าจะ หกงวดมั้งที่เขาเดินมาที่หลักหน่วยผมก็เลยจับมาประกบกับชุดสเลเต ได้เป็นชุดตัวชนมารอบนี้เขาประกบ สองสูตรแล้วได้ที่ชนหนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้าซึ่งมันไม่ชนกับสองกับเจ็ดที่เป็นสูตรเด่นสูตรนั้นมันไม่ชนกันเลยเลขสองไม่มีเลขเจ็ดไม่มี ถ้ามีเลขสองมีเลขเจ็ดผมจะ ตัดสินใจได้ง่ายกว่านี้หน่อย เพราะฉะนั้นรอบนี้นะ คือ ถ้าผมฟันผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมว่าตัวชนไม่มาหลัก ไม่มาหลักหน่วย ถ้ามาผมมองไว้ที่เลขหนึ่งนะครับถ้ามาสามสี่ห้าไม่น่าจะใช่ หรือใครชอบก็แล้วแต่ลองเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันก็เอาชุด ที่ผมจับให้ ในนี้ไปพิจารณาดูว่าจะจับตัวไหนเป็นตัวเด่น สอง หนึ่งถ้าใครยึด หลัก เลขสองเป็นหลักสิบก็สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้าแล้วก็สอง เจ็ด แต่ถ้าใครยึด หลัก เลขเจ็ดเป็นหลักสิบก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดถ้าใครไม่ชอบเจ็ดเจ็ดก็จะเหลือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้ามีแค่นั้นแล้วก็เจ็ดสองลองกลับตัวดูนะครับ นี่อ่ะอันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะครับผมก็นำเสนอให้ไปตามสูตร เสนอให้มีทางเลือกตรงนี้สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้าแล้วก็สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด สองคือเป็นตัวกลับตัวแบบนี้ด้วยถ้าเลือกเลขเจ็ด เป็น หลักสิบก็เอาสองมาอยู่หลักหน่วยก็ได้แต่มันตัวเดียวกันผมก็เลยไม่ไม่กลับให้นะครับเจ็ด สอง สอง เจ็ด ลองกลับตัวดู อยู่ประมาณนี้ตัวเลขน่าจะมาสรุปได้ประมาณนี้แล้วล่ะ แต่ทีนี้มาดูตัว วัดใจว่าผมจะวางเลขอะไรไว้อยู่ หลักหน่วยสังเกตว่า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม อันนี้คือหลักหน่วยนะครับผมสูตรนี้นะครับ สูตรนี้สเลเตเนี่ยมันไม่มีเลขสอง มันไม่มีเลขสองมันมีเลขเจ็ดนะครับระหว่างสามสูตรนี้นะครับที่ผมให้เด่นเจ็ดกับสองนะครับ เนี่ยเจ็ดกับสอง สองมันไปชนที่หลักสิบนะครับ สองชนที่หลักสิบ แต่หลักหน่วยของผมมันไม่มีเลขสองนะครับมันมีห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามถ้างั้นสอง ถ้าสองจะมาได้ก็คือสองหลักสิบแค่นั้น สองน่าจะมาที่หลักสิบยกเว้นว่าสูตรผิดก็คือ อ่าเขามาหลักหน่วยเต็มๆนะครับ อ่าแต่ตัววิ่งเงินล้านเนี่ยใครไม่เอาวิ่งเงินล้านผมก็ไม่รู้จะวางไงแล้วครับมันได้ตัวเดียวนะครับวิ่งเงินแสนนะครับไม่ใช่วิ่งเงินล้านเออวิ่งเงินแสนของผมได้เจ็ด นะครับเจ็ดก็คือถ้าสูตรไม่หลุด ยึดเจ็ดไว้เพราะฉะนั้นเจ็ดมัน มันอยู่ที่ตรงนี้หลักร้อยไม่ใช่หลักหน่วยเออพูดผิดพูดถูกเลย <laughs> เช้านี้ไอ้เห็นปะ วิ่งเงินแสนอันนี้คือสูตรวิ่งเงินแสนนะครับสูตรวิ่งเงินแสนหกงวดนะครับ นะตัวเดียวเลขเจ็ดถ้าใครไม่เอาเลขเจ็ดนี่ก็ไม่ต้องเอาแล้วตัวชน <laughs> เออเออสูตรมันมาแบบนี้แล้วนะครับนี่มันมาเลขเจ็ดมันมาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับมันอยู่ที่หลักหน่วย เจ็ดชนหลักหน่วยสเลเตผมคิดว่าเลขเจ็ดน่าจะมาที่ หลักหน่วยส่วน เลขสองมันมาชนกับอะไรเลขสองมันมาชนกับสูตรนี้สูตรข้างบนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งมันมาชนสูตรนี้ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นสูตรสิบหน่วยมาก่อน มันอาจจะมาที่หลักสิบได้ นะครับหรือมันจะมาหน่วย แล้วสูตรสเลเตผิดก็เป็นไปได้เหมือนกัน ผิดแต่อาจจะเข้าหน่วยสเลเตกลายเป็นเจ็ดอยู่หลักสิบแทนแล้วสูตรนี้ จากหน่วยกระโดดมาที่ สิบแทนอะไรประมาณนี้นี่ สองกระโดดมาหลักหน่วยแทนเจ็ดไปกระโดดหลักสิบอะไรประมาณนี้นะครับผมมีสองมันชนมันก็ชนกับตัวนี้พอดีนะครับ เนี่ยเลขสองผมมันชนกับสูตรนี้ คิดว่าน่าจะสูตรนี้น่าจะมีตัวหนึ่งมาผมว่าไม่หลุดหรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องมีมาตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็สูตรหน่วยผมก็นี่แหละ ผมมองที่หนึ่งกับเจ็ดนี่แหละนะครับ เออ อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่เลขเจ็ด ผมยึดเลขเจ็ดไว้ไม่มีหลักหน่วยนะเลข เลขสองไม่มีหลักหน่วยนะ อ่ะทีนี้เราก็มาฟันให้เม็ดเดียวเลยอธิบายซะยืดยาวเหลือเกินนะครับผม วัดใจบนรอบนี้ของผมขอวัดใจไปที่ สามตัวบนก่อนนะครับเอาหลักร้อยล่ะ หลักร้อยหลักร้อยผมจะยึดสูตรนี้นะเดี๋ยว อยู่ใน ร้อยบนล่ะ ร้อยบนผมก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะก็จะยึดตรงสูตรนี้แหละนี่ สูตรนี้มีแปดเก้าศูนย์นะครับสูตร เนี่ยแปดเก้าศูนย์ สูตรสามตัวสี่ตัวได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับก็จะชนที่เก้ากับศูนย์นะไม่มีเจ็ดนะครับเก้ากับศูนย์ก็ชนกับศูนย์นี้เก้ากับศูนย์ นี่นี่ตัวนี้เออตรงนั้นข้างบนนี้เก้ากับศูนย์นะครับนี่เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดไม่มีไม่ชนนะ แล้วสูตรนี้มันชนที่ศูนย์ตัวเดียวนะครับผม สูตรนี้สองอ่า สองสูตรสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับสูตรสองสูตรเนี่ยชนที่ศูนย์ตัวเดียว รอบที่ผ่านมาก็ชนศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามนะรอบที่ผ่านมาชนกันเยอะมากเลยสี่ตัวแต่รอบนี้ชนกันตัวเดียวจะมาหรือเปล่า นะชนที่ศูนย์ก็ชนกับสูตรนี้พอดีสามสูตรชนกันที่ศูนย์นะครับ วางไว้ให้ดูแบบนี้นะครับสามสูตรของผม สี่สูตรเลยดีกว่าอีกสูตรหนึ่งก็ได้แปดเก้าศูนย์นะครับ อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์อีกสูตรหนึ่งก็มีศูนย์ รองลงมาคือเลขเก้านะครับเพราะว่าเก้าสูตรนั้นก็มีในสูตรนี้ก็มีสองสูตรรวมเป็นสามสูตร นะครับเก้า รองลงมาอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นเจ็ดกับหนึ่ง อ่ะ ผมก็จะยึดเลขศูนย์นี่แหละเพราะว่ามันชนกันสามสูตรอาจจะไม่สวยมากเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรขอให้มาก็พอนะครับ <laughs> ขอให้มาครับสูตรศูนย์ชนตัวเดียวนะครับ อ่ะวัดใจบนชุดเดียวผมให้ไปที่ สามตัวนะครับ ขอลอง ล่างนิดนึงนะครับเขียนแล้วมันกระโดดนะครับมันเป็นพื้นแข็งนิดนึงนะ วัดใจบนชุดนี้ วางไปที่ ศูนย์ สอง เจ็ด นะครับ ศูนย์สองเจ็ดตัวแดงเมืองเกิ้งเลยนะครับ นะศูนย์สองเจ็ด วัดใจนะครับ <laughs> ชุดวัดใจผมนะครับ เลขไม่สวยเท่าไหร่ อ่า <coughs> รอบนี้ผมสรุปชุดวัดใจให้ เร็วนะครับเพราะว่า ดูดูแล้วเลขเหมือนจะดังนะครับตัวเลขเหมือนจะดังนะครับรอบนี้ มันดังสองตัวนะครับไม่รู้ดังมาจากไหนครับสองตัวน่าจะดังนะ วัดใจบนอาจจะหาลอตเตอรี่ยากแล้วครับช่วงนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ดยังพอหาได้นะครับอันนี้คือวัดใจเลยตัวเดียว ฟันไปที่ เลขไม่สวยนะครับศูนย์ สอง เจ็ด ตัวรองนะครับ อันนี้คือเม็ดเดียวแข็งๆเลยนะครับผมให้ศูนย์ สอง เจ็ดนะ รองก็คือ <coughs> อันนี้จัดตัวรองให้หน่อยนะครับ นะรองกันเหนียวไว้ก็คือ เก้า สอง เจ็ดนะครับ ตัวรองนะ อืมวัดใจอันนี้ตัวรองนะครับ <coughs> ตัวรองคือเก้า สอง เจ็ดครับ หลักร้อยผมวางไว้แค่สองตัวนี่แหละ ไม่ศูนย์ ก็เก้า นะครับ นี่ ตัวรองคือเก้า สอง เจ็ด นะ ถ้าเม็ดเดียวผมผมฟันให้เด่นที่สุดก็คือศูนย์ สอง เจ็ด อันนี้เม็ดเดียววัดใจ ศูนย์ สอง เจ็ดให้รองเก้า สอง เจ็ดหลักร้อยผม ผมสลับ เอ่อเปลี่ยนแค่หลักร้อย ตัวเดียวเพราะว่าเลขศูนย์อาจจะไม่ค่อยชอบไม่สวยเท่าไหร่นะบางคนบอกว่าเลขไม่สวยและเลขไม่สวยด้วยศูนย์ สอง เจ็ด <laughs> ถ้างั้นก็ลองจับเป็นเจ็ดสองก็ได้นะครับ <laughs> ใครชอบนะ อ่าส่วนสองตัวนะครับ สองตัวเม็ดเดียว ผมจัดให้ไปที่ <coughs> ตัวนี้ สองตัวเม็ดเดียวผมจัดให้ไปที่สอง เจ็ด นะครับ สอง เจ็ด เม็ดเดียวแตกนะ อ่ะ สองตัวผมจัดไปที่สอง เจ็ด สองตัวบนนะครับผม วัดใจบนชุดเดียว วางไปที่สองเจ็ดเจ็ดสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด กับสอง <laughs> อ่าตัวรองก็คือถ้าใครชอบไม่ชอบสองเจ็ดก็ไปเอาจับไอ้ตัวนี้ก็ได้ ถ้าใครชอบนะสองหนึ่งเอาไปนะ สองหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะเนี่ย สองตัวเนี้ยสองหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งผมว่าก็สวยนะแล้วแต่นะ นะครับ รอบนี้ขอวัดใจชุดนี้ถ้าพลาดผิดพลาดประการใด ก็ ต้องขออภัยจริงๆแต่เลขวิ่งเงินแสนของผมทิ้งไม่ได้ก็คือเลข เจ็ดนะครับเลขเจ็ดดังมากรอบนี้แล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดนี่ก็ดัง นะครับ โครงสร้างสามตัวบน โครงสร้างสามตัวบนงวดที่แล้วผมให้เจ็ดกับเก้าเป็นตัวเด่น รอบนี้ผมให้ โครงสร้าง สามตัวบนนะครับ มีเจ็ด อ่า มีเจ็ด กับสองนี่แหละ ผมวางไว้ตัวสองตัวเนี่ย จะมาตามนั้นหรือเปล่าเด่นเจ็ดกับสองนะครับ สถิติที่ผ่านมารอบที่ผ่านมาวันเสาร์ก็ออกแปดหนึ่งสองนะครับเลขหนึ่งสองก็ระวังหนึ่งสองให้ด้วยนะไว้ด้วยนะครับ <coughs> ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด นะครับ <laughs> ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ปากกาหมึกไม่แดงเท่าไหร่อ่ะ นี่ โครงสร้างเขาจะมาประมาณนี้แหละเนี่ยผมให้เลยนะ แต่ตัว ไม่เจ็ดก็สองอ่ะมาแน่ๆ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเน้นเจ็ดนะครับ ผมวางเจ็ดไว้ที่หลักหน่วยนะครับ เจ็ดกับสอง ตัวนี้วง วงกลมใหม่นะครับเมื่อกี้ใช้ปากกาหมึกหมดนะครับ เออต้องแดงแบบนี้นะครับช่องของผมต้องแดงแบบนี้ถึงจะแรงฤทธิ์นะครับ ถ้าไม่แดงนี่ไม่แรงฤทธิ์นะ อ่ะ โอเค ศูนย์สองเจ็ดกับเก้าสองเจ็ด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดแล้วก็สอง <laughs> ถ้ามาคู่กันเลยเหมือนรอบที่แล้วผมให้เจ็ดกับเก้าก็เจ็ดเก้ามาตรงๆรอบนี้เจ็ดกับสอง ถ้าวิ่งเงินแสนหลุดจากเลขเจ็ด มันน่าจะมาสองหนึ่งนะ ฟัง ฟังไว้เลยว่าผมให้สองหนึ่ง <laughs> สองหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับถ้า สองหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งอ่ะที่ผมมองไว้ถ้าสองเจ็ด เจ็ดสองผมไม่มา มันจะมาที่ตัวนี้ครับก็คือ สองหนึ่ง กับเจ็ดหนึ่งนะ สองหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งน่าจะยังไม่ยังพอหาได้นะครับ รอบนั้นออก หนึ่งสองนะครับอย่าลืมว่ามาได้นะครับสองหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง <laughs> ตัวรองลงไปนะแต่ตัวเน้นของผมเม็ดเดียวคือเลขเจ็ดนะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด รองไปที่สอง นะ จัดไปครับเจ็ดรอบนี้เด่นที่สุด สองตามมาขอให้มาคู่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับรอบนี้ ขอให้แตกสามตัว นะครับปังๆกันทุกคนเด้อ อ่ารอบนี้ ขอ โชคบารมีจงเปิดทรัพย์เนาะเปิดทรัพย์เบิกเนตรให้ทุกคนนะ อืมเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนเฮงๆปังๆกันนะครับขอบคุณครับ